ไปวัดจะเอาข้าวไปถวายพระ
อันนี้กี่โมงแล้วนี่
อันนี้ไม่รู้กี่โมงเหมือนกันประมาณเกือบ 7 โมงแล้ว
วันนี้ไปวันสุดท้ายใช่ไหมนี่
ไม่จะไปอีก3 วันอีก2 วันไปวัด3
2 วัน
วันก่อน
แต่ยังไม่กลับใช่ไหม
ยัง
หลับสบายเมื่อคืน
หลับสบายมาก ครับไปวัดกันทุกคน
โอเคโอเค
อะไรนะเหย
ก่อนจะไปวัดวันเนี้ย
ไปวัดก่อนไป
ไปวัดตอนเช้า
เอาข้าวไปถวาย นี่เหยเลยเนี่ย
ปอแป้ใคร
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำความสะอาด
ไหนบท
จะไปวัดจะเอาข้าวไปถวายพระ
อันนี้กี่โมงแล้วนี่
อันนี้ไม่รู้กี่โมงเหมือนกันประมาณเกือบ 7 โมงแล้ว
วันนี้ไปวันสุดท้ายใช่ไหมนี่
ไม่จะไปอีก3 วันอีก2 วันไปวัด3
2 วัน
วันก่อน
แต่ยังไม่กลับใช่ไหม
ยัง
หลับสบายเมื่อคืน
หลับสบายมาก ครับไปวัดกันทุกคน
โอเคโอเค
อะไรนะเหย
ก่อนจะไปวัดวันเนี้ย
ไปวัดก่อนไป
ไปวัดตอนเช้า
เอาข้าวไปถวาย นี่เหยเลยเนี่ย
ปอแป้ใคร
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านด้วย
โอเค
7ที่8นี่แหละครับ ไปจันอ้วนแน่พอมันดื่มไม่ค่อยได้กินอะไรหรอก พี่แพรรี่ไลฟ์ขายทุเรียน บางวันดึกมากโอ้โห ทุกคนถ้าผมไปไลฟ์ทุเรียนอ่ะต้องช่วย F นะ ถ้าผมไปไลฟ์ทุเรียนอ่ะต้องช่วย F นะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมไปโอ้ยเสียชื่อหมดฟอร์ดปกรณ์ไลฟ์ขายไม่ได้ ถ้าฟอร์ดปกรณ์ไลฟ์ขายไม่ได้นี่แบบโอ้แย่เลยนะ ต้องไปช่วยกันนะ คนละลูกสองลูกอ่ะเดี๋ยวแบบขอลดให้เดี๋ยวลดให้เลย เดี๋ยวจะแบบขอลดราคาให้เลย ไปใจช่วยงานอู้ส่วนใหญ่แบบเยอะเลยครับพี่ไปที่เป็นสีสันของงานเลยเต้นแบบ สุดๆอ่ะแกฟอร์ดก็ไม่เคยเห็นแบบครอบครัวแกมาเยอะขนาดนี้เลยนะขนาดแบบตอนที่ฟอร์ดไปงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบ มันไม่ได้แบบขนาดนี้อ่ะแต่เขามาเขาเต็มที่กับเรามากเลยนะหมดเห็นบอกไปดูไลฟ์เขาบอกเขาหมดเป็นแสนเลยมั้งเขามาหาผมครั้งนั้นอ่ะมางานบวชอ่ะ หมดเยอะ พี่ไปเรียกหมดเป็นแสนเลย ใช่ แล้วต่อจากนี้ผมก็ต้องใช้ชีวิต ให้แบบสุดๆเลยผมจะทำอะไรให้เต็มที่เลย จะตั้งใจทำงานแล้วก็อนาคตเนาะไม่แน่ไม่นอนผมก็จะ สร้างบ้านให้แม่เดี๋ยว ว่ากันเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผมจะไม่ท้ออยู่แล้ว ผมจะเดินทางนี้แหละผมจะเชื่อพี่แพรรี่นี่แหละก็แบบมี ไปแบบแกนี่แหละแบบว่าโอเคแล้วแหละอยู่กับแกฟอก็สบายใจอ่ะทุกคน นั่นแหละมันสบายใจไปแล้วอ่ะ มันทำให้แต่ว่ามันทำให้ผมคิดได้เยอะมากเลยนะ ทำงานเก็บเงิน <laughs> ทำงานเก็บเงินแต่งเลยเหรอเพิ่งบวชเสร็จจะให้แต่งเลยใช่ไหมครับหาวันมาเลยบอกพี่ว่าหาวันมาเลย เก็บเงินมากๆค่อยว่ากันผมจะต้องเก็บเงินก่อนผมมีเป้าหมายว่าจะต้องใช้หนี้ให้หมดใช้หนี้เพราะถ้าผมไม่มีหนี้ถ้าพ่อแม่ผมไม่มีหนี้ผมสบายแล้ว ถ้าแบบพ่อแม่ไม่เป็นหนี้ผมก็จะไม่ดิ้นรนไม่สู้ขนาดนี้นะผมอาจจะเป็นเด็กที่แบบขี้เกียจแบะขอ เงินแบมือขอเงินพ่อแม่ไปแบบอย่างนั้นอะ ดีใจมากเลยนะดีใจมากที่ได้เกิดเป็นครอบครัวนี้อะครับแบบ ใช่ดีใจมากพ่อแม่แบบ ไม่อายนะที่แบบพ่อแม่มีหนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวถ้าแบบถ้าผมจัดการให้พ่อแม่หมดได้ <laughs> มันจะภูมิใจกว่าอีกคิดแอบจริงไหมทุกคนว่าไหม
น่ารักมากเลย
แกบอกไว้แล้วว่า ถ้าไม่เป็นครูอ่ะอยู่กับเขาอ่ะเขาจะทำให้เธอแบบ มีรายได้เอง ผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นว่าแบบผมต้องทำให้ได้ สู้อยู่แล้วผมกลับมารอบนี้ผมแบบทหารเรียบร้อยแล้วผมเรียนจบแล้วผม บวชเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเหลือรับปริญญาอย่างเดียวครับรับปริญญาเสร็จปุ๊บผมก็เต็มที่เลยผมจะ อะไรที่แบบสู้ตรงนี้ผมพร้อมมากพร้อมสู้ชีวิตมากจริงๆสู้ไปด้วยกันแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งกันด้วยจนถึงทุกวันนี้ ใครที่เคยแบบอะไรดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับเราแบบมาเริ่มใหม่กันหมดเลยผมแบบ เป็นคนอย่างนี้แล้วไม่อะไรมากเลย เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ พี่แพรรี่ก็ไปช่วยงานส่วนใหญ่แบบเยอะเลยครับพี่แพรรี่เป็นสีสันของงานเลยเต้นแบ่บ
ใช
สุดๆอ่ะแกฟอร์ดก็ไม่เคยเห็นแบบครอบครัวแกมาเยอะขนาดนี้เลยนะขนาดแบบตอนที่ฟอร์ดไปงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบ มันไม่ได้แบบขนาดนี้อ่ะแต่เขามาเขาเต็มที่กับเรามากเลยนะหมดเห็นบอกไปดูไลฟ์เขาบอกเขาหมดเป็นแสนเลยมั้งเขามาหาผมครั้งนั้นอ่ะมางานบวชอ่ะ
ความภูมิใจ
หมดเยอะ พี่ไปเรียกหมดเป็นแสนเลย ใช่ แล้วต่อจากนี้ผมก็ต้องใช้ชีวิต ให้แบบสุดๆเลยผมจะทำอะไรให้เต็มที่เลย จะตั้งใจทำงานแล้วก็อนาคตเนาะไม่แน่ไม่นอนผมก็จะ สร้างบ้านให้แม่
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ คุณ แพรนะคะน้องฟอร์ดนะคะครูฟอร์ดทุกท่านนะคะ ได้ฟังคำคำนี้นะคะ รู้สึกนะคะปลื้มใจ ครูฟอร์ดปลื้มในตัวคุณแพรนะคะเรา FC ได้ฟังเราก็ปลื้มใจไปกับ คุณแพรด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้หนทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนเขาตั้งใจมากเลย เป็นเด็กดีอะน่ารักอะค่ะแม่แม่ FC น่ารักมากๆอะจากวันนั้นที่ทุกคนดูถูกเขาบอกว่าจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมหาว่า กลับไปหาคุณแพรเพื่อเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะความรักและความจริงใจเหมือนคุณแพรบอกนะคะแม่ๆถ้าไม่มีครูฟอร์ดก็จะขอถือศีลแปดตลอดไปนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะแม่แม่ FC ฟังแล้วขนลุกเนาะจะสร้างบ้านจะสร้างใช้หนี้ใช้สินให้ พ่อแม่หมดหนี้หมดสินและจะตั้งใจทำงานครบ นี่เขาเรียกว่าหน้าที่ลูกผู้ชายครบทุกอย่างจริงๆนะคะแล้วก็มีแผนบอกว่าจะทำบ้านนะคะ กี่ห้องกี่ห้องให้คุณแพรด้วยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบให้ FC ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องอะค่ะเด็กดีจริงๆคุณแพรเป็นคนที่โชคดีนะคะไม่นอกจากจะหล่อแล้วหล่อทั้งกายและหล่อทั้งใจแม่ๆเรามาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เยอะเลยครับพี่พอดีเป็นสีสันของงานเลยเต้นแบบ สุดๆอ่ะแกฟอร์ดก็ไม่เคยเห็นแบบครอบครัวแกมาเยอะขนาดนี้เลยนะขนาดแบบตอนที่ฟอร์ดไปงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบ มันไม่ได้แบบขนาดนี้อ่ะแต่เขามาเขาเต็มที่กับเรามากเลยนะหมดเห็นบอกไปดูไลฟ์เขาบอกเขาหมดเป็นแสนเลยมั้งเขามาหาผมครั้งนั้นอ่ะมางานบวชอ่ะ หมดเยอะ พี่ไปเรียกหมดเป็นแสนเลย ใช่ แล้วต่อจากนี้ผมก็ต้องใช้ชีวิต ให้แบบสุดๆเลยผมจะทำอะไรให้เต็มที่เลย จะตั้งใจทำงานแล้วก็อนาคตเนาะไม่แน่ไม่นอนผมก็จะ สร้างบ้านให้แม่เดี๋ยว ว่ากันเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผมจะไม่ท้ออยู่แล้ว ผมจะเดินทางนี้แหละผมจะเชื่อพี่แพรรี่นี่แหละก็แบบมี ไปแบบแกนี่แหละแบบว่าโอเคแล้วแหละอยู่กับแกฟอร์ดก็สบายใจอ่ะทุกคน นั่นแหละมันสบายใจไปแล้วอ่ะ มันทำให้แต่ว่ามันทำให้ผมคิดได้เยอะมากเลยนะ ทำงานเก็บเงิน <laughs> ทำงานเก็บเงินแต่งเลยเหรอเพิ่งบวชเสร็จจะให้แต่งเลยใช่ไหมครับหาวันมาเลยบอกพี่ว่าหาวันมาเลย เก็บเงินมากๆค่อยว่ากันผมจะต้องเก็บเงินก่อนผมมีเป้าหมายว่าจะต้องใช้หนี้ ให้หมดใช้หนี้เพราะถ้าผมไม่มีหนี้ถ้าพ่อแม่ผมไม่มีหนี้ผมสบายแล้ว ถ้าแบบพ่อแม่ไม่เป็นหนี้ผมก็จะไม่ดิ้นรนไม่สู้ขนาดนี้นะผมอาจจะเป็นเด็กที่แบบขี้เกียจแบะขอ เงินแบมือขอเงินพ่อแม่ไปแบบอย่างนั้นอะ ดีใจมากเลยนะดีใจมากที่ได้เกิดเป็นครอบครัวนี้อะครับแบบ ใช่ดีใจมากพ่อแม่แบบ ไม่อายนะที่แบบพ่อแม่มีหนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวถ้าแบบถ้าผมจัดการให้พ่อแม่หมดได้เงี้ย
อืม
<laughs> มันจะภูมิใจกว่าอีกคิด จริงไหมทุกคนว่าไหม
ใช่ค่ะลูก
อืม แกบอกไว้แล้วว่า ถ้าไม่เป็นครูอ่ะอยู่กับเขาอ่ะเขาจะทำให้เธอแบบ มีรายได้เอง ผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นว่าแบบผมต้องทำให้ได้ สู้อยู่แล้วผมกลับมารอบนี้ผมแบบทหารเรียบร้อยแล้วผมเรียนจบแล้วผม บวชเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมเหลือรับปริญญาอย่างเดียวครับรับปริญญาเสร็จปุ๊บผมก็เต็มที่เลยผมจะ อะไรที่แบบสู้ตรงนี้ผมพร้อมมากพร้อมสู้ชีวิตมากจริงๆสู้ไปด้วยกันแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งกันด้วยจนถึงทุกวันนี้ ใครที่เคยแบบอะไรดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับเราแบบมาเริ่มใหม่กันหมดเลยผมแบบ เป็นคนอย่างนี้แล้วไม่อะไรมากเลย เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ